สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนทำกล้วยเบรคแตก กรอบอร่อยเคี้ยวเพลิน เราใช้วัตถุดิบแค่กล้วยสุกเท่านั้นนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลเลย พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ โดยที่เราจะใช้กล้วยน้ำว้าสุกห่ามนะคะ คือเปลือกเขายังมีสีเขียวอยู่นิดๆนะคะ ส่วนตัวปุ้ยปุ้ยจะไม่ชอบใช้กล้วยที่งอมเกินไปนะคะ เพราะว่ากล้วยที่งอมเกินไปเนี่ยเวลาเราทอดแล้วจะทำให้เขาไหม้ง่ายนะคะ นำกล้วยมาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ใช้มีดค่อยๆสไลด์ให้เป็นแผ่นบางค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมปุ้ยไม่ใช้มีดปอกผลไม้มาสไลด์กล้วยนะคะ ปุ้ยลองแล้ว กล้วยที่เขามีความสุกเนี่ยเนื้อเขาจะอ่อนเละนะคะ ถ้าเราใช้มีดปอกผลไม้เนี่ยกล้วยจะไม่ออกมาเป็นชิ้นบางสวยนะคะ เขาจะเป็นชิ้นขาดขาดแล้วก็เละนะคะ ปุ้ยเลยใช้มีดสไลด์ค่ะ เพราะว่าเวลาเราทอดออกมาเนี่ยเขาจะไม่เละแล้วก็จะเป็นแผ่นเท่ากันนะคะ แล้วก็กรอบเสมอด้วยค่ะ แต่ถ้าหากใครสะดวกที่จะใช้มีดปอกผลไม้ก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ พอสไลด์เสร็จแล้วเราก็จะได้กล้วยมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะ ปุ้ยจะใส่น้ำมันลงไปประมาณครึ่งขวดนะคะ จากนั้นเราก็จะวอร์มเตาให้น้ำมันร้อนนะคะ โดยปุ้ยจะใช้ไฟอ่อนนะคะ เน้นนะคะให้ใช้ไฟอ่อน คืออ่อนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราทอดไฟแรงเนี่ย กล้วยเขามีความสุก กล้วยสุกเนี่ยคือเขาจะไวต่อความร้อนนะคะ จะทำให้เขาไหม้ง่ายค่ะ แล้วก็กล้วยจะออกมาไม่กรอบนะคะ เนื่องจากว่าเขาไหม้ก่อนที่น้ำมันเนี่ยจะเข้าไปทำให้กล้วยของเรากรอบนะคะ เราก็ค่อยๆพลิกกล้วยกลับไปกลับมาเพื่อกระจายความร้อนนะคะ อย่าเผลอทิ้งไว้นานนะคะ เพราะว่าอย่างที่ปุ้ยบอกข้างต้นนะคะว่ากล้วยสุกเนี่ยเขาจะไวต่อความร้อนนะคะ เพราะว่าเขามีความชื้นเยอะ จะทำให้กล้วยของเรานะคะ ออกมาไหม้ไม่กรอบนะคะ เคล็ดลับการทำกล้วยเบรคแตกก็คือ เราจะต้องทอดด้วยไฟอ่อนนานๆ จนกว่า กล้วยเนี่ยเขาจะมีความระอุแล้วก็ทำให้เขากรอบดีนะคะ พอเราทอดสักพักเนี่ยสังเกตจากสีกล้วยนะคะ สีเขาจะเข้มขึ้นมาแบบนี้แต่เขาไม่ได้ไหม้นะคะ เดี๋ยวเราจะตักพักไว้ คือตอนที่เราทอดใหม่ๆเนี่ยเขาจะดูเหมือนไม่กรอบนะคะ แต่เราพอเรารอให้เย็นเนี่ยเขาก็จะกรอบแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ